สวัสดีค่ะ มารีวิวผิวหน้าให้ดูนะคะ ช่วงเป็นสิวก็จะใช้ cleansing เจลล้างหน้าอะโล แล้วก็ไบโอไมล์ไฮยาแต้มสิวค่ะ อันนี้หลังล้างหน้านะคะ จะมาทาครีมให้ดู ก็จะมีอันแรกก็จะลงด้วยน้ำแร่นะคะ แล้วตอนนี้สิวหายแล้วก็ใช้เซรั่มรกม้าช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ ลดรอยแผลเป็นค่ะ อันนี้เซรั่มรกม้านะคะของอีฟ ลงเป็นตัวแรกค่ะ ช่วยกระชับรูขุมขนด้วยนะคะ ลดรอยแผลเป็นด้วยค่ะ ตัวนี้ ต่อด้วยตัวที่2เป็นไฮยาอีฟนะคะ ตัวนี้คนเป็นสิวก็ใช้ได้ ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนด้วยค่ะ ตัวไฮยาอีฟ ต่อด้วยอะโลแคคตัสค่ะ เป็นเจลพักผิวนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ช่วยฟื้นฟูผิวติดสารเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ทาหน้าและอย่าลืมทาคอนะคะ ต่อด้วยไบโอไมล์ค่ะ ตัวนี้ช่วยลดอาการผิวแพ้ง่ายนะคะ ต่อด้วยครีมเจลอีฟตัวนี้ลดรอยแผลเป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ตัวนี้ค่ะ เนื้อจะเป็นแบบนี้ครีมเจลของอีฟ อันนี้สิวหายแล้วมีรอยก็เลยจะต้องใช้ตัวนี้ เสร็จแล้วนะคะ เซตก่อนนอน แต่ตอนนี้มีสิวก็ใช้แต้มสิว วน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 นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เซตก่อนนอนของอีฟค่ะ